ดาสองห้านะครับธนบุรีหลังสวนตอนนี้กำลังจะเข้า PHOTHARAM นะครับ
มี
เอ๊ะ ตอนนี้ครับมาดูรถธรรมดาสองห้ากันนะครับ เงียบๆหน่อย นี่ครับ ปูผมพูดนะครับระวัง นะเข้าทางนี้ นะครับรถธรรมดาสองห้ามาแล้วออสตัม หนึ่งหนึ่งจะสองจอดหลีกอยู่นู่น นะครับมาแล้ว อาสตัมนะครับสองห้า สี่สองสองหนึ่ง ไปแล้ว